Hi ชาวพิจิก แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 73 ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพิจิกที่มีคนคุย ดูอยู่ ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะ ว่าชาวพิจิกจะมีพลังงาน เป็นยังไงในช่วง loop ครึ่งหลังของพฤษภา64 นี้นะคะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของคุณพิจิก The Fool The Fool ดูปล่อยไหลๆนะ เช็คต่อขยายพลังงานให้ชาวพิจิกต่อนะคะ Knight of Cups คุณพิจิกหลายๆคนอาจจะอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ได้เลือก หรือดีลกับใครบางคนที่ไม่มีความชัดเจนนะ ได้หมด 6ถ้วย คุณพิจิกบางคนอาจจะเคยเลิกลาเคยหยุดคุยกับใครบางคน แล้วมีคนคนนี้กลับเข้ามาใหม่นะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้หรือในช่วงจังหวะ EP นี้แหละนะจ๊ะ เป็นคนเก่าๆที่กลับมานะคะ King of Pentacles อย่างที่บอกว่ามีความไม่ชัดเจนนะ คุณพิจิกบางคนอาจจะไม่ได้คุยกับคนคนเดียวนะคะ อาจจะกำลังคุยกับใครบางคนแล้วก็มีคนเก่าๆกลับมาด้วยนะ เป็นลักษณะของพลังงานเก่าๆ เป็นลักษณะของพลังงานที่มีมากกว่า หนึ่งคนนะคะ ที่คุยด้วยนะ เป็นลักษณะที่มีความไม่ชัดเจนใน relationship นะคะ 7ถ้วย ยังไม่ได้ถึงขนาด in relation คุยคุยอยู่ ดูดูอยู่ ดูดูไปก่อนนะคะ The Emperor หลายๆคนอาจจะ มาจากงานนะคะ รู้จักกันด้วยงานนะ งานนำพามาเจอกัน ธุรกิจนำพามาเจอกันนะคะ Knight of Wands งานนำพามาเจอธุรกิจนำพามาเจอคนใหม่ๆนะคะ เป็นลักษณะของคนใหม่ๆ พลังงานใหม่ๆนะ The Sun ก็คุยหลายคนก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังเป็นลักษณะของยังเป็นแค่คนคุยก็คุยได้หลายคน อันนี้ก็ไม่ผิดนะจ๊ะ หรือในทางกลับกัน คุณพิจิกหลายๆคนอาจจะมีคนคนหนึ่งที่อาจจะคุยแล้วเหมือนคล้ายๆว่าจะคบกัน แต่ก็ยังมีคนอื่นด้วยนะคะ ชาวพิจิกอาจจะเป็นคนที่มี choice เยอะ หรือคนที่คุณพิจิกดิวอยู่ด้วย เขาก็อาจจะมี choice มากกว่าหนึ่ง นะคะ ได้หมดนะจ๊ะ เป็นพลังงานที่เป็น The Fool คือไม่ชัดเจน ก็คุยคุยดูดู ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ยังปล่อยไหลๆปล่อยหลวมๆไปก่อนในแง่ของ relationship ขยายพลังงานถามจากจักรวาล Six of Cups คุณมี6ถ้วย2ใบ แสดงว่าโอกาสที่หนึ่งในนั้นจะเป็นคนเก่าๆ มีสูง คนที่เคยคบ เคยมีปัญหากันมาจากอดีตนะคะ ในอดีตนะ เช็คต่อ Fortune เป็นคนที่คุณพิจิกยังคงคิดถึงยังคงนึกถึงนะคะ หรือคุณพิจิกเองนั่นแหละที่กลับไปคุยกับใครบางคนในอดีตที่ยังคิดถึงยังนึกถึงนะคะ Eight of Staff มีการติดต่อของใครบางคนนะคะ จากอดีต นะ อันนี้เป็นพลังงานที่ดูจะ มี ความเข้มข้นที่สุดนะคะ คนเก่าๆดีกว่านะ คนคุยเก่าๆ กลับมาคุยกันใหม่ไหมอะนะ ในช่วงลูปนี้นะคะ This could be the one ก็อาจจะเป็น ถ้ากลับมาคุยกันคราวนี้แล้วหาจุดลงตัวได้ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้คบหากันก็ได้นะคะ Playfulness ยังไม่มีลักษณะของการ in relation แบบจริงจัง นะคะ แต่เป็นลักษณะของคุยแล้วคลิกก็โอเค แต่ถ้าไม่เหมือนเดิม หรือแต่ถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็ยังไม่อินนะจ๊ะ Wedding ไม่แน่นะ เพราะว่าคุณพิจิกหลายๆคนเนี่ย อาจจะดีลกับใครบางคนที่เขาเคยแต่งงานมาแล้ว นี่อาจจะเป็นข้อที่ทำให้คุณพิจิกแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ หรือตัวคุณพิจิกเองนั่นแหละที่แต่งงานแล้ว แล้วไปดีลกับใครบางคนที่เขาแบ่งรับแบ่งสู้กับพลังงานนี้ ก็มีความเป็นไปได้นะจ๊ะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของ ใครที่ดีลกับชาวพิจิกแล้วเขาเคยแต่งงานมาแล้ว แล้วมีการกลับมาคุยกันในลูป EP นี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ชาวพิจิกที่อยากรู้ว่าคนที่คุณดีลอยู่แล้วเขามีพลังงานแบบนี้นะเขามีด้าน dark คิดอะไรกับชาวพิจิก ชาวสองที่ดีลกับชาวพิจิกที่มีพลังงานแบบนี้ ชาวพิจิกเขามีด้าน dark คิดยังไงกับชาวสองนะคะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้น inbox มาในเพจแม่SARAH หรือ add ไลน์ ID มา หรือปรึกษาฟรีในไลฟ์สดนะคะ ทุกวันที่ 10 และ 25 ของเดือน 3 ทุ่มตรงนะจ๊ะ ทีนี้ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณสำหรับ 9,400 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณหลายร้อยรีวิวเลยนะคะ ในเพจแม่มดซาร่า แม่ได้เพราะไพ่ครูของแม่นี่แหละ ถ้าเวลามาปรึกษาแม่มดไม่ต้องบอกอะไรแม่มดแม่มดบอกพลังงานจากรูป แล้วก็แม่มดเห็นพลังงานอะไรก็จะบอกไป มันจะเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อกับความจริง มันจะตรงกันเสมอนะคะ ลองไปอ่านรีวิวของแม่มดดูแล้วคุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะ เอาล่ะ ขอทราบพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้นะ สำรับนี่แหละที่ขมังเวทนักแล ครูบาอาจารย์บอกว่า ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังถ้าเกิดกรณีที่เป็นคนเก่าๆติดต่อกลับมานะคะ ว่าเชื่อถือได้ขนาดไหนนะคะ และในทางกลับกัน คุณพิจิก ยังคงใช้ สติปัญญาในการที่จะเลือกคู่อยู่ดีนะคะ เพราะนั้นก็ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่คุณพิจิกคิดอย่างนั้นนะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้ เราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดผู้ที่เกิด 23 ตุลาถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดนะ ในช่วงหลุมครึ่งหลังของพฤษภา 64 นี้ พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสด ใบแรกเป็นตัวแทนของคุณนะ 10 เหรียญ คนโสดน่าจะเน้นเรื่องของงานและเงินเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะ หรือ ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะ หรือหันหลังให้กับใครบางคนที่เป็นพลังงานของคนที่มีครอบครัวแล้ว 6 ดาบ คนที่มีครอบครัว คนที่เคยมีครอบครัวแล้ว คนที่ยังมีครอบครัวอยู่ เช่นคุณพิจิกอาจจะตกเป็นมือที่3ของเขามาในอดีตนะคะ Queen of Pentacles ดูเศร้าอ่ะนะ คุณกับเขาอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็แยกทางกันก็ได้ เพราะเขาแอบไปเจ้าชู้กับคนอื่น แอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะ 4 ไม้เท้า อาจจะมีการกลับมาของคนเก่าๆนะ ชาวพิจิกเตรียมตัวไว้นะคะ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณพิจิกที่โสดนะคะ 10 10 ไอ้ 9 ดาบนะคะ ถ้ามีคนพลังงานแบบนี้กลับมาคงเครียดแน่นอนแล้วนะจ๊ะ นี่ไง 2 ถ้วยมีการกลับมาของใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆคนในอดีต Death คนที่คุณเคยเลิกรา คนที่เคยไม่คุย นะ เคยจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ 10 ถ้วย คนที่คุณเคยแต่งงานกับเขา เคยเป็นแฟนกับเขา หรือคนที่เขาเคยเป็นแบบโสดทิพย์มาก่อน พ่อไม้ทิพย์แม่ไม้ทิพย์มาก่อนนะจ๊ะ คนที่เคยมีความไม่ชัดเจนใน relationship นะคะ ขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดต่อดีกว่าว่า จะเป็นยังไงนะคะในช่วงลูปครึ่งหลังของพฤษภา64 Temptation ให้ระวังนะเขาอาจจะยังไม่โสดเหมือนเดิม ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ Awakening มีการกลับมาของใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆ Five of Coins คนที่คุณเคยหันหลังเคยเทเคยบล็อก เคยไม่คุยนะคะ คนเก่าๆนั่นแหละนะ แม่มดจะขยายพลังงานให้ชาวพิจิกที่โสดต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายาม และต้องมาในเวลาที่ใช่ Let go of control issues อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่คุณพิจิกติดก็คือว่าเขาเคยแต่งงานมาแล้ว หรือเขาเคยทำร้ายหัวใจคุณมามากๆเลยนะคะ Make the effort เขาอาจจะกลับมาขอโอกาสนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่คุณกับเขาเคยแต่งงานกันและมีลูกด้วยกันนะคะ Playfulness Playfulness มาแล้ว คุณได้ playfulness เหมือนกัน เป็นพลังงานที่ เขาอาจจะเคยผิดเรื่องเดิมๆมา แล้วคุณพิจิกอาจจะเคย ให้โอกาสเขามาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะ ให้ระวังไว้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้น คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามไม่ต้องมาในเวลาที่ใช่ ชาวพิจิกที่โสดอยากรู้ว่าเขากลับมาทำไมด้วยเจตนาอะไร ชาวสองที่ดีลกับชาวพิจิกอยู่ อยากรู้ว่าเขากลับมาด้วยเจตนาอะไร แล้วเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะ แม่มดบอกพลังงานด้าน dark ใน dark จากรูปเท่านั้นนะคะ add ไลน์ ID มานะ หรือ inbox มาในเพจโมซาร่า โทรหาปรึกษาฟรีในไลฟ์ก็ได้ทุกวันที่ 10 และวันที่ 25 ของเดือน 3 ทุ่มตรงนะคะ แม่มดจะถามจากครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดนะ แม่นวัวตายควายล้มหลายร้อยรีวิวเลย ลองเข้าไปอ่านกันดูแล้วคุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะ ขอบคุณสำหรับ 88,000 Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 9,400 คนที่ติดตามในเพจ ขอบคุณทุกรีวิวทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะใน EP ที่ผ่านมา น่าจะเป็นการกลับมาขอโอกาสของใครบางคนนะคะ และดูคุณพิจิกก็ยังไม่ได้ให้ความไว้วางใจกับคนคนนี้ เพราะว่าเขาคงทำให้คุณพิจิกเจ็บ หรือคุณพิจิกเองนั่นแหละที่เป็นคนทำให้เขาเจ็บ แล้วคุณพิจิกเป็นคนกลับไปหาคนคนนี้นะคะ ได้หมดแต่ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะจ๊ะ เอาล่ะ See you ในไลฟ์สดวันที่ 25 3 ทุ่มตรง บายชาวพิจิก